ลงลงพวกมึงลงลงเออ
เออลงละ
มึงมานี่ดีกูจะมาคุยเรื่องอะไร มึงกูได้ยิน
เรื่องอะไรหรอ
มึงกูได้ยินมาว่ามีผู้ชายคนนึงแบบไม่รู้คือมันอะอยู่ห้องม3/1เว้ยเออเออมึงมันชื่อว่า
เออ
อีชิ เออกูก็ เออ
ทำไมชื่อดูน่า แบบแปลกจังเลยอ่ะ
เออดูโลกโลกนะมึง
ใช่น่าไปถีบทิ้งมากเลย
เอออยากไปเห็นหน้ามันว่ะเออตอนพักเที่ยงอะไปดู
ใช่ หน้ามันจะเออเหมือนขนาดไหน
เออเออ แต่
ไปกัน ไม่อยากเรียนกับครูจุ๋มจิ๋มอ่ะ
ตกหลุมรักเธอแล้วใจ